คุณเห็นเราไหม
เห็นนะเปล่า
คุณไม่เห็นหรอก
ก็เพราะพวกเราน่ะตัวเล็ก
พวกเราคือแก๊งสารพิษที่อยู่ใน พี เอ็ม สองจุดห้า เราคือ พี เอ เอช สารพิษชนิดหนึ่งที่ทำให้นายเป็นมะเร็งได้ เราเกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์จากถ้อยเสียรถยนต์ โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ไปจนถึงควันบุหรี่ โอ้ยโคตรแย่เลย เราคือปรอท เราทำลายระบบประสาท ทำให้เป็นอัมพาต เป็นมะเร็ง จนถึงความผิดปกติทางพันธุกรรม เราเกิดจากการเผาไหม้ของน้ำมันและถ่านหิน ระเหยเป็นไอ คอยรังแกทั้งคนและสัตว์ และยิ่งถ้าได้เจอเด็กกำลังโตเนี่ย
เออเออ เราคือ เราคือสารหนู เรามาจากฝีมือของพวกนายเอง เราเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม การทำเหมือง การทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และยาฆ่าแมลง ถ้าเราอยู่กับนายไปนานๆ นายก็จะเป็นโรคผิวหนังแบบเรา ใครเข้าใกล้เราก็จะรู้สึกมึนๆ ตัวชาๆ และอยากอาเจียน รู้ตัวอีกที เราก็จะอยู่ในระบบประสาทของนายแล้ว ถ้าเราโมโหนะ เราก็จะแกล้งปอดของนาย จนนายอาจจะตายได้ ส่วนไอเนี่ย ชื่อแคดเมียม เป็นโลหะหนักเหมือนเรา มันน่ะเกิดจากการทำอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น เหมืองแร่สังกะสี ทองแดง และตะกั่ว แต่เป็นพวกรอบกัด กัดส่วนต่างๆในร่างกาย ผิวหนัง ปอด ทางเดินอาหาร และกระดูก
เรามีขนาดเล็กกว่าเส้นผมถึง ยี่สิบห้า เท่า เราเข้าสู่ร่างกายทางโพรงจมูกได้ เพราะเรามีขนาดเล็กกว่า พี เอ็ม สิบ จากนั้นเราก็เข้าสู่เส้นเลือด เห็นไหมล่ะว่าเราน่ากลัวขนาดไหน เราจะทำให้นายเป็นโรคต่างๆ โรคหลอดเลือดในสมอง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหัวใจขาดเลือด โรคมะเร็งปอด โรคติดเชื้อเฉียบพลันในระบบหายใจส่วนล่าง
ปัจจุบันพวกเราป่วนไปทุกที่อย่างสบายใจ เพราะกรมควบคุมมลพิษยังไม่รวม พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปคำนวณดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศ ดัชนีคุณภาพอากาศคือ ค่าตัวเลขที่ใช้รายงานคุณภาพอากาศรายวัน เพื่อให้ประชาชนรู้ว่าข้อมูลอากาศสะอาดหรือสกปรกเพียงใด ในตอนนี้อากาศสะอาดหรือมีมลพิษเพียงใด ประเทศไทยคำนวณแค่โอโซน ไนโตรเจนออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และ พี เอ็ม สิบ ดัชนีคุณภาพอากาศของไทยจึงยังไม่แสดงค่าที่แท้จริงและครบถ้วน ยกตัวอย่างเช่น
ในช่วงเวลาเดียวกันดัชนีคุณภาพอากาศ พี เอ็ม สิบ คือ หกสิบสาม ดัชนีคุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
หากเราคำนวณ พี เอ็ม สิบ อย่างเดียว ดัชนีคุณภาพอากาศจะแสดงผลที่ระดับปานกลาง แต่ถ้าเอา พี เอ็ม สองจุดห้า มาคำนวณด้วย จะวัดดัชนีคุณภาพอากาศได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ นั่นหมายความว่าถ้าเรายังไม่นำ พี เอ็ม สองจุดห้า ไปคำนวณ เราก็จะยังไม่สามารถรับรู้ดัชนีคุณภาพอากาศที่แท้จริงและครบถ้วน ร่วมบอกกรมควบคุมมลพิษให้นำ พี เอ็ม สองจุดห้า มาเป็นส่วนหนึ่งในการคำนวณดัชนีคุณภาพอากาศ เพื่อยกระดับมาตรฐานการวัดคุณภาพอากาศ